พี่น้องเปิดสปูสคนเนาะมื้อนี้พี่น้องมีโอกาสได้มาพบอบาไตพลเนาะหลังจากที่ห่างหายไป2เดือนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับบาไตพลเนาะเพราะว่ามารอบาไตพลมาถนงตอนไหนขอกราบสวัสดีเพิ่นครับสวัสดีครับบาไตพลครันน <S <S สบสวัสดีครับผมเมีสีเบลยอดครับผมซึ่งว่ามื้อนี้ก็นะมีเรื่องราวอยากจะมาสอบถามบาไตพลว่าจริงหรือบ่ที่มีหลายๆคลิปที่เห็นบาไตพลน,นี่ยว่าออกสื่อว่ากลับบ้านไปเนาะ มืดเนื้อมืดตัวบบมีเงินมีคำถึงขั้นว่าโทรมาหานายจ้างไทยขอเงินกับนายจ้างไทยเป็นจำนวนเงินสองหมื่นกะว่าบาทขนาดและมันนี้อยากมาถามเราด้กันว่าเาป็ดในใดคือว่าเมื่ออยู่บ้านโบกี่ปีโบกี่เดือนมืดตัวแล้วต้องโทรมาหานายจ้างไทยก็คือเรื่องนี้สีเ่เราและสี่อนคือคอยไปเห็นงานอยู่เวียงเห็นงานอยู่เวียงมันโบก็กินพอใส ช่วงนั้นกัปตัดีประเทศไทยนี่เปิดหลังจากโควิดเปิด oh. ก็เลยแบบทู่ฮาเจ้านายเป็นไพ่ใบสุดท oh. วว้ายที่บอกเแต่ว่ากลับบ้านไปกับผมเคยทู่ฮาเพิ่นเลยเบอหยอดม oh. ันจะมาเดือดร้อนนะอยากคิดใส่ว่าเฮ้ยลองทู่ฮาเจ้านายลองดูเกือเปินสี่ห้าเป้านะ oh. ตอนทู่มาฮาเจ้านายที่แรกเนี่ยบอด้บอดีกะทู่ได้ให้เมียเป็นคนทู่เลยให oh. ้เมียพูดก่อนบอกก้าพูด เมียการะถามคุยกับเจ๊ครับเจ๊ขาหนูอยากไปทํางานกับเจ๊ได้ไหมเจ๊ก็บ,บอกวันรลับแต่ยินท่อมวันรลับก็เลยหยาดเอาโทรศัพท์กับเมียม,มาเลยป่ะ<อ>เจ๊ครับผมนะครับเต้ยนะครับอยากไปทํางานกับเจ๊เหมือนเดิมครับก็ได้สิแต่ว่าผมไม่มีเงินเลยนะผมไม่มีเงินค่ารถไปเลยไม่เป็นไรแลอยากได้เท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะโอนให้๋อคือจังเบาเตยพุ่นนี่ แบบว่าทุกงานแล้วเนาะบ่มีงานว่าซั่นสันก็เลยโทรหานายจ้างนี่อยู่ไทยนี่อ่าๆเพิ่นก็เลยแบบว่าบ่ได้ถามเลยว่าเออเรื่องอื่นอะเรื่องที่แบบว่าเฮาไปจืดอยู่แล้วนี่เพิ่นบ่ได้ส่งบ่ได้สงสัยเฮาเลยแบบว่าเพิ่นโทรว่าบอเตอพ่นนี่มาได้เลยเนาะมาได้เลยแล้วก็บ่มีเงินนี่อ่าๆเพิ่นสิโอนให้บ่หรือว่าจังใช่าๆหลังจากที่บอเตอพ่นโทรมาหานายจ้างน่ะบอเตอร์พ่นว่าบ่มีเงินเนาะแม่นบ่มีแล้วก็ค่ำหนึ่งที่เพิ่นเว้าวันมายังยังอยู่ในหัวใจ เองเป็นยังไงบ้างเองกลับบ้านไปเองไม่เคยโทรหาพี่เลยก็คือในในตอนนั้นอ่ะที่เคนพูดคํานี้มาเนีคือคอยรู้สึกดีเลยแหยอดคอยไรไอยู้สึกเกิดว่าเฮ้ยเขาเป็นเจ้านายเราทั้งที่เรากลับบ้านไปอ่าสองสามปีแต่เขาก็ย,ยังมีความทรงจําว่าเราเป็นลูกน้องเขาเขายังไม่เคยลืมเราเลยแต่ว่าเราเนี่ยกลับมาคิดแบบอ่าสำนึกผิดนะว่าทําไมเราไม่โทรหาในจ้างเลยอันนี้คือจากใจเลยนะอ๋อืตอนนั้น อาลูกช่วงนั้นนะแล้วก็เลยคุยกับเพื่อนว่าผมก็อยากไปทํางานเลยนะครับแต่ผมมันไม่มีตังค์ผมหมดเนื้อหมดตัวแล้วนะอ่าแล้วเองจอะได้เท่าไหร่จะมาวันไหนอ๋อผมจะได้สักสองหมื่นครับเป็นค่ารถและเพื่อนกับคุยกับเพื่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็บพอดีกลับมาบ้านมาบ้านนะครัเอาเงินกับเพื่อนครับพอดีขามาประเทศไทยอ๋อคือหลังจากที่กลับบ้านไปในสองสองปีป่ะอ่าสองปีสามปีสองปีสามปีอ่าแล้วก็บบริโทรคุยเลยบอคุย<บ>คุยเล<บ>ย จนมาเดือดร้อนจังวในจังหวะโทัษจนว่าเดือดร้อน,น,ออนแต่ว่าเบอร์เพิ่เน,นเนี่ยบ่เคยลบทิพนี่เกินสักแค่ไปแล้ววันนี้ในมื้อนั้นน่ะตอนทีเบ้าเตยพ่นสีถือโอกาสนี่โทรนี่เบ้าเตยพ,พ่ยนนี่หู้นซกพิดอย่างใหญ่บ่งหุ้นซกพิดบ่ก็ต่หุ้นซกพิดตอนที่เพิ่นถามค่ำนี่แหละว่าเออเองเป็นยังไงบ้างทำไมเองไม่โทรหาพี่เลยอ๋อคือแบบว่าถึงจะบ่ได้เห็นงานในความในความรู้สึกของนายจ้างไทยนี่ควรจะโทรคุยคุยเนาะเป็นไงถามถ้ารู้สึกสุกดิบ ทําไมไม่โรมาหาพี่เลยเองเป็นยังไงบ้างเออยู่สบายดีไหมประมาณเนี่ยคือได้เงี้ยนคํำเนี่ยม,มันมันเป็นว่าเฮ้ยเขาทาไมเป็นคนที่ลืมตัวเองเป็นคนลืมที่แบบเออแล้วเขาเราก็อยู่กับเขาอ่ะทําไมเราไม่โรไปคุยไปอะไรไปสอบถามอ่ะคือคือตอนเขาบริโทษนะเขาคิดคงาด่าแบบว่าเพืนคงไบว่าบริใส่ใจบริไม่มาแลยแ,แหล่ะเนาะคิดว่าคงว่าเอ้ยทำงานจบก็คือจบอ่ะฝืนก็คือสิบ่ิมีความทรงจำมีอย่างกับเฮาเนาะเฮาไปลงนอกคนหนึ่งพืนได้ลงนอกใหม่ เป็นกัญญาอนาคตก็ลงหลังใหม่และคือกูสนใจดอกเข้ากับแกแรงงานธรรมดานะแต่ก็พอใช่เกินยังมีความเป็นหนเป็นใหญ่เอาอยู่นี่แหละคอยตั้งอูซุกพิษเจ้าะเข่ากู้มือนี่เลยคอยจังหวะคนไทยอ่ะคิดนะถ้าเปื้อนแดกไปแพร่ไปิ็ขึ้นห่างแต่ถ้าเปิ้นแบบสั่งเปิ้นขึ้นสิสั่งสินะเปื้อนขึ้นเปื้อนขึ้นแบบนี้เลยได้จมูกนี่อ๋อเอาหลังจากที่แบบว่าได้ยินคำว่าบ่าวติกนเนาะที่ขอ เบิกเงินว่าบ่าสนใจเนาะยืมเลยยืมเงินเนาะขอยืมเงินว่าสนใจเพราะว่าบ่ได้เห็รงานกับเพิ่นเลยเด้่ขอยืมเงินแล้วเพิ่น20,000บาทเนาะแล้วเพิ่นเว้าไปว่าให้ให้เลยบ่หรือว่าเพิ่นคิดก่อนหรือว่าจังไรโบคิดจะเอาเท่าไหร่จะมาวันไหนแต่พี่จะโอนให้อ๋อบัดนี้บ้าแต่เพิ่นน่ะความรู้สึกเป็นจังได๋นี่นะตอนนั้นบอกง่ายๆก็คือแบบคนตายแล้วเกิดใหม่นะเพราะว่าชีวิตเฮาช่วงน่ะมันแย่เลยมันหลังซ่นฟ้านะว่ายอดคือความข่อยลําบากนะ ซื้อมามามาตมยังโบเซื้อไข่ใส่คนบุมีหี่อคนทุกกะรีแล้วและเพิ่นกันยังแบบถามโท้ถามมาตลอดคือเราเป็นญใใ่เฮ้าบาดนี้กว่ากัแบบป๊าคนไทยนี่่นดีก็เข้าปาน,นี่ได้่นหักเข้าปาน,นี้ได้ัางทีเงินสอง0มื่นบางที่บางทีนะเข้าอยู่ประเทศลาวนะเราอยู่ที่ประเทศลาวสองกลกราวถ้าสมมติเราเป็นมิจฉาชีพว่าเออเอาขอตังสองหมื0นโอนให้เสร็จแล้วไม่มาทำงานแล้วเขาจะไปเอาผิดเราได้ที่ไหน อันอันนี้นี่เบาโต้เออขอดไว้เบาเตอรนนี่บริเวณมาสร้างคอนเทนต์นี่เนาะบอว่ซีวิตขอยเลยชีวิตขอเลย,อ,เลยอันนี้ซีวิตจริงแล้วก็เป็นเรื่องเล่าจริงๆเนาะ<ม>นที่เจอในจ้างไทยใจดีเนาะ<ม>นทั้งที่กลับบ้านไปสงองสามปีพี่นองแต่พอเวลาตกทุกข์ได้ยากเนาะ,ะดันดดนคิดถึงนายจ้างไทยโทรมาหานายจ้างไทยไม่พูดแบบว่าบริพูดอย่างสักคำเลยบรํานี้เลย แต่ว่าเอาเท่าไหร่เนาะฟ้าบ่าวต่พนคือคือจังบ่าวต่พน์เนี่เห็นแบบนี้เลยอยากอยากขอบคุณบอหรืออยากอยากเ็ดอย่างที่แบบว่าตอบแทนพนบอการสมือเนี่ก็ตอบแทนเหมือนกันเดียวกันเห็นงานเพิ่นนี่แหละด้วยการด้วยการเห็นงานที่เขาห้องเดยด้วยการเห็นงานที่แบบว่าสุดความสามารถเขานี่ยแหละใช่บางสิ่งบางอย่างที่เราช่วยเหลือนายจ้างได้เราก็ทำบางทีอาจจะเกินงานเราก็ช่วยก็คือ ในยางปัจจุบันนี่เลยบ่แม่อยู่กับคนปัจจุบันนี่โอ้โหรวมๆแลยครับเขาปีที่ที่สามที่สี่เนี่ยแม่บอกสามปีนี่แหละเขาเป็นที่สามลงมาลราไหมเนี่ครับอ๋อถือว่าเมื่อก่อนในเฮ็ดงานจะปีเมื่อก่อนกจะปีสองป,ปีสามปีเหอนกันพอดีโควิดมากันเลครับต่อบ้านเรียบร้อยแล้วครับเลยหลังจากที่ได้อยู่กับในยางไทยเนาะได้เห็นน้ำชิดน้ำใจแม่คือคือคือน้ำใจแบบว่าคือคือ คืก็วันว่าแหละน้ำใจคนไทยนี่ห่วงใหญ่แห้งอ่าแต่พอคนไทยนี่ถามว่าใจดีบ่สำหรับบุ๋มองเฮานี่เฮาว่าดีสุดนะค่อยคอยเคยไปเห็นงานอยู่ลาวเนาะค่อยมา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 ช่างเบิ่งว่ะนี่คือค่อยมี่คอยเคยไปเห็นงานอยู่ลาวแล้วไปพ่อในจางลาวคนหนึ่งเนาะอาจไปเมาร่วมว่าคนลาวบุ๋มดีกว่าเมียเขาคุยกับ่อยว่าเปิดร้านอาหารเขามีร้านอยู่ร้านหนึ่งเขาบอกเขาจะให้คอยสิเปอร์เซ็นต์แต่พอคอยเห็นแล้วเขาบอกให้คอยเขาคือเขาหักหลังคอย แต่ว่าในจางไทยน่ะพูดว่าให้ก็คือให้อะข่อยลงมาประเทศไทยข่บ่มีหยังบ่มีมอนบ่มีพระผมบ่มีพันลมคนมาแต่บ้านมาให้ข่อยพันลมตัวใหญ่ๆหตะลีน่ะอ๋อก็คือในจางไทยนี่ให้ฟิี่นี่แหละฟิฟี่เลยแม่นหามาให้บ่มีมอนมีหยังมคนมาให้คือเพิ่นซอยเือเฮาแบบว่าเห็นเฮาลบากเฮาบ่มีเพิ่นเข้าใจว่าโอคนที่บ่มีคนที่มาใหม่เพิ่นสิซอยเต็มที่แล้ว่อยมาฮอดนี่ขบ่มีอ่าห้องกไปนอนบ้านเพิ่นบ่ได คองเอ่ยังดีเลยแต่คือเพื่อนแบบว่าเป็นค้ายแบบว่าเป็นน้องคนหนึ่งเนาะเป็นลูกหรือว่าเป็นน้องในในทีเขาอยู่ในจุมือนี่กับเจ้านายนี่คือเจ้านายเป็นเป็นกันเองนะเุ้นคน้นในครอบครัวแต่ก็คีดข้องคอยคือสมมติว่าเอ้าเบายอดเนาะไปหลินน้ำกับอาจจะเห็นนะกันห่อยเบายอดไปหลินน้ำข่อยเนาะแต่ว่าอาจจะบ่สะดวกเพราะเขาเห็นงานม่หนลหลายหลายคนก็อาจจะเห็นเนาะที่อยู่น้ำกัน ็คือสมมุดคอยเห็ดสมตั้มมขกหนึ่งนี่เพื่อนก็มาตักกินน้ำเผาเลยเห็ดลาบมาตัวหนึ่งก็มากินน้ำเผาเพื่อนไปเลยซือโยดซื้อซักซีว่าเพื่อนนี่ซุ้งทรงก็เฮ้าอีกยังเลยบางที่ลูกน้องเห็นการทำกานกันางกินเข่า้ำกันมี่ยังก็กินํำกันหนังกินกันเหมือนที่เหมือนน้องเหมือนญาติคนหนึ่งสี่คอยได้เห็นจากเจ้านายควยเจ้านายไทยแล้วค่อยกับบัตทับใจแห้งแล้วค่อยกับขึ้นปาค่อยโชคดีแห้งนะที่เดี๋ยวควยมาอยู่จุดนี้นะคือค่อยนะชีวิตค่อยมันแย่อยู่แล้วมันล้างสุนท้าอยู่แล้ว ค่อยอ่ะือคนสั่มดอกซ้ำเติมหอยไลายเนาะคนในครอบครัวกอนเห,หยียบข่อยตรงที่ข่อยล้มแต่ข่อยมาเพิ่นนี่แหละเป็นคนที่ดึงหอยขึ้นมาคือว่าหลังจากที่กลับบ้านไปนะก็มีเงินก้อนหนึ่งอาจารย์ก็ใช้เงินนั้นจนมดเนาะคือว่าอยากเหตุธุรกิจอยู่บ้านแหละอยากขายเปิดร้านอาหารเล็กๆเนาะเป็นร้านขายของชําแหละอยู่บ้านม่มนะมมมแต่ว่ากลับไปบอดเนาะไปบอดแล้วก็เป็นช่วงโควิด จะไปทำงานอยู่เียังจัดกับโบโอเคเนาะก็เลยจะบ่าโบมีแนวซีอิ้วที่กินและแคืว่าชีวิตตกต่ำก็เลยหันหน้ามาหานายจังไทยเอาจนนุ่มลาวน้ำตาเท่าแ,บ,แบบ,าาบ,ว,บนนว่าไหลเนาะประชาชนเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องลาวเป็นอันเป็นพุทธหอดเนาะสอนให้เพื่อนตอนที่เพื่อนว่า,วามามาทำงานาจะมาวันไหนเในวิจิตรบรรตังให้ ก็คืนนะ่ะค mm. ุณน้องบอลับเลยที่เพราะเขาเป็นจริงเลยโอค่อย oh. ดีใจแห้งผู้อื่ก็เมียทั้งคืนเลย mm. ถ้าไปไทยรอบนี้นะจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองจะทําอะไรให้ mm. มันดีขึ้นจะเก็บเงินจะอันไหนที่ทําเป็นเงินได้จะทําจากขยันว่กก็เมียจังสีเลยรีได้บอกหยอดโอ้ oh. แต่เปบอลนองบอลรับเลยมั้งนะโอ้ดีใจแห้งดีใจแห้งจากคนถี่มันแบบหมดหวังกับชีวิตนะกับเพิ่นเป็นคนทีม่มาซอยเขาเนาะเขาบอกรีได้คลิปนี้ บอลรีจากใจเลยชีวิตของบ่าวเตยพ่นเตะเนาะ,ะหลายๆคนกัอาจจะเคยพ่อบอหรือบ่เคยพอกะคอมเมนต์เขามาถามพี่น้องก็เล่าและงานลาเล่าเหามาเห็นนะคลิปนี้นะเอาพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นความฮู้ก็อาจจะเป็นความฮู้เนาะที่แบบมอบให้น้องๆที่เจอในจ้างไทยเนาะใ,ใจดีแล้วนะก็อย่าเหดคือบ่าวเตย์พ่นจะบอดีมีโอกาสดีๆนะบอดีมีโอกาสดีๆคือบ่าวเตยพ่นบาวเตย์พ่นมันยังสำนึกนะว่า กลับบ้านไปไม่โทรหาในจ้างเลยแต่พอตกงานไม่มีข้าวกินแล้วอพอเราเราจนมุมอ่ะเรากลับคิดเห็นเขาอ่ะสํานึกผิดนะตรงๆข่อยบอกแก้ไขบอกแกโตแต่ข่อยยอมรัรยอมหับความปิดผลาดจนนี้คือว่าเฮ้ยเราเราเป็นคนที่ลืมลืมกําพืชอ่ะทําไมไม่จําคนที่เขาช่วยเหลือเราอ่ะ,อะข่อยสํานึกผิดอะไรนี้เขาบอกเพราะว่าเต็้ปากแล้วเขาบ่ไออ๋อเนาะค่ิบมีกาขอบคุณทางบ่าวเตยพนนอทีมใ้โอกาสมา พูดค,คุยกับบอยอดในเมือนี้อ่ะสำหรับเมื่อี้กับชิขอลาพีและน้องไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับผม